สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ติ๊ก Playground โพสต์ถึงตุ้ย คนถูกหวยเลขฝาโลงท้ายรถสร้างสุขจนหยดสุดท้าย หลังเกิดข่าวเศร้าวงการเพลงเมื่อตุ้ยวัชระชัยพันธ์หรือตุ้ย Playground มือกีตาร์ชื่อดังเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสี่ ทำให้คนในครอบครัวตลอดจนคนรักเพื่อนๆ แฟนเพลงเศร้าเสียใจต่อการจากไปอย่างมากล่าสุดติ๊กกฤษฎิกรพรสาธิตหรือติ๊ก Playground พูดถึงเพื่อนรักอย่างตุ้ยว่าเป็น entertainer ตัวจริงแม้จากไปแล้วยังสร้างความสุขจนหยดสุดท้าย โดยโพสต์ภาพคู่กับตุ้ย พร้อมเขียนแคปชั่นว่าไอ้ตุ้ยมึงมัน entertainer ตัวจริงๆเลย วันนี้ทั้งเพื่อนๆทั้งแฟนเพลงทักมาบอกว่า ถูกหวยพี่ตุ้ยกันใหญ่ทั้ง หนึ่งเจ็ด เลขท้ายมอเตอร์ไซค์ทั้ง สองเก้า เลขฝาโลงมึงนี่สร้างความสุขให้ทุกคนจนหยดสุดท้ายจริงๆเลยว่ะเสียอย่างเดียวคือกูยังไม่ได้ซื้อไง เพราะโลกนี้ แฮชแท็ก Playground Band Playground Family แฮชแท็กเพราะโลกใบนี้คือสนามเด็กเล่น หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากหวยเด็ดไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ